อนนี้อ่ะโอเคครับ Q ตกลงมาสวยงามฮะโอ้ยสองรายการจ่ายนั้นน่ะ โอ้โห เฟียวจัดครับ อืม ติดแค่ four of a kind นะไม่ติดถึง five of a kind นะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะจ๊ะ ห้าหกสองห้าเออ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแก๊งทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียเคียร์คนเดิมนะมาจัดหนักจัดเต็มเกมกัปตันบันตี้ของค่าย พี จี กันหน่อยนะวันนี้มาดูกันว่าจะสุดหรือเปล่าฮะเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โหคลิกเดียวเข้าเฉย มาแบบงงๆเอออะไรครับเนี่ย อ่ะมาดูกันฮะแต่ว่าจะมาไล่ bet กันหน่อยนะ เข้า bet ห้าบาทก็ห้าบาทนะไม่เป็นไร โอเค อ่าสวยครับแล้วไม่ไหลต่อนะหกหมุนสุดท้ายครับเพื่อนๆ ขอสุดได้ไหม เออ โอเคโอ้ขวดเต็มคาราเบลฮะแต่ว่าตัวคูณแค่สามเองนะ เออได้อยู่แล้ว เอไหนโอ้ยสวยครับเป็น Y ไปเลยละกันนะ <laughs> อ่ะเฟียวฮะ big win มาเออทำได้ดีทำได้ดีครับแต่ถือว่ายังไม่สุดมากนะ ก็ต้องลุยกันต่อแหละทรงแบบนี้เนาะถ้าไวเกินไปหยุดไม่อยู่จริงๆเออ อ่ะ โอเคไม่จ่ายให้ด้วยโอ้โห ไปครับผมว่ามีคุณมาแล้วก็ ไต่ไปเลยแล้วกันเผื่อโชคดีนะฮะอ่ะโบเขาให้แล้วคิวตกมาสวยงามครับอู้ แล้ว A โอ้โห ได้ K ต่อ อืม A ช่องหนึ่งต้องมาแล้วล่ะสวยงามฮะทั้ง A ทั้ง Q มาแล้วขวด ขวดไม่มานะแต่ big win ไปฮะ สวยงามเออให้มันได้อย่างนี้อ่ะขยับนิดนึงเพื่อความสุดนะไปครับลุยกันต่อ อะไรจะลงไม่รู้นาทีนี้แต่ขอสุดก็พอนะไปครับยาวไป โอ้โห bet ห้าบาทเข้า scatter นะแต่ว่าพอขยับขึ้นมา scatter หายไปไหนไม่รู้แล้วตอนนี้อ่ะโอเคครับ Q ตกลงมาสวยงามฮะโอ้ยสองรายการจ่ายนั้นน่ะ โอ้โห เฟียวจัดครับอ่ะ ขยับอีกนิดนึง อ่ะเรียบร้อยครับผมมาแล้วนาทีนี้ต้องสุดแล้วแหละ โอ้โห แล้วเข้า bet ร้อยซะด้วย ไปฮะขอสุดๆหน่อยกัปตันคุณลุงคุณลุง เออแล้วเอ โอเคไม่ อืม ติดแค่ four of a kind นะ ไม่ติดถึง five of a kind นะ ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะจ๊ะ ห้าหกสองห้า เออ เอาเรื่องไปครับ เหลืออีกตั้งเจ็ดหมุน ผมว่าเผื่อมีอะไรดีๆให้เราดูนะ ภาพกีฬามันๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลย ว่าจะสุดหรือเปล่านะ อ่ะ โอเค แต่ขอช่องหนึ่ง ไม่มาฮะ แล้ว โอเคได้อยู่แล้ว เค สาม โอ้โห หมดไฟแล้วหรือเปล่าเนี่ย คุณลุง กัปตัน กัปตัน เรียบร้อย เอ้ย มาอยู่ แล้ว ได้อยู่ เอ หนึ่ง เรียบร้อยมาอยู่แล้ว เค หนึ่ง โอ้ไม่มาฮะ เบ็ดเสร็จจบออกมาที่ เจ็ดพันหนึ่ง เออ ก็ได้อยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ